สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซันโว
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ SinghaSport ครับแน่นอนครับเรายังมีเรื่องราวของกีฬามาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของการวิ่งเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการวิ่งเนี่ยตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะการวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายมากๆครับคุณผู้ชมสามารถวิ่งทั้งใน indoor และ outdoor ได้และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการวิ่งนั่นก็คือรองเท้าครับวันนี้ครับผมมีนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับรองเท้าวิ่งมาฝากคุณผู้ชมครับจะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ
Adidas เปิดตัว Ultra Boost Uncased รองเท้าวิ่งสุดยอดนวัตกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนักกีฬาและเหล่าแฟนคลับ จะเจ๋งขนาดไหนเรามาทำความรู้จักกันเลยสำหรับรองเท้าวิ่ง Adidas Ultra Boost Uncased เป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการของรองเท้าวิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่าที่เคยมีมาโดยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นแบรนด์ Adidas ด้วยเส้น3แถบแต่รอบนี้มาในรูปแบบใหม่อีกทั้งบริเวณกลางเท้าด้านในที่ได้รับการดัดแปลงด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาสำหรับนักวิ่งสถิติดีของโลกดีไซน์เน้นความทันสมัยเท่มากขึ้นผิวของรองเท้าส่วนบนใช้วัสดุพายนิสแบบใหม่ทำให้ระบายอากาศได้ดีมากขึ้นมีบริเวณหุ้มข้อเท้าที่มีความยืดหยุ่นทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างธรรมชาติเอาง่ายๆคือความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนอกจากนี้บริเวณที่ผูกเชือกรองเท้ายังสามารถปรับแต่งให้พอดีกับเท้าของเราเพื่อเพิ่มความกระชับมากขึ้นอีกทั้งเชือกผูกรองเท้าที่ออกแบบมาให้มีลักษณะแบนทำให้การวางเท้ามีความมั่นคงและสบายมากขึ้น แม้จะมีนวัตกรรมใหม่ๆในรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่นี้แต่ Ultra Boost Uncased ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของเทคโนโลยี Ultra Boost ไม่ว่าจะเป็นจุดล็อกบริเวณส่วนส้นเท้าที่มีตัวพิมพ์ Ultra Boost ซึ่งบริเวณนี้จะช่วยให้การวางเท้าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมพร้อมกับความมั่นคงในการเคลื่อนที่นอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว Ultra Boost Uncased ยังแสดงให้เห็นถึงคำมั่นสัญญาที่ Adidas มีให้กับแฟนของแบรนด์และนักกีฬาหลังจากผู้นำเทรนด์ระดับโลกอย่าง Adidas ได้เปลี่ยนดีไซน์โดยตัดส่วนของโครงบริเวณนอกเท้าออกไป Adidas ก็ได้ตอบรับการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับเปิดให้เหล่า partner ได้สร้างสรรค์ในรูปแบบของตัวเอง โดยแนวคิดเรื่องความร่วมมือในการสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นในการมอบสุดยอดนวัตกรรมรองเท้าวิ่งให้กับนักกีฬา จึงทำให้เกิดรองเท้าวิ่งรุ่นล่าสุดนี้เกิดขึ้น ด้วยลุคที่ดูเพียวแบบมีมิติที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพนี้ทำให้รองเท้ารุ่น Ultra Boost รุ่นนี้แตกต่างจากรองเท้าวิ่งรุ่นอื่นนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับวงการกีฬาเรียกได้ว่าพัฒนากันไม่หยุดหย่อนเลยนะครับมาถึงตอนนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักกีฬา extreme ฝีมือดีอีกคนหนึ่งครับและตอนนี้ครับเขารอเราอยู่แล้วไปเจอกับเขาเลยดีกว่าครับ เอาละฮะสุดยอดนักกีฬาของเราก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวแนะนำตัวกับผู้ชมรายการ SinghaSport หน่อยครับ
ครับชื่อกันต์ธรชูศรีครับ
กันต์ ชูศรีคนนี้ เอาเริ่มต้นก่อนเลยจุดเริ่มต้นเล่น skateboard ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เล่นตั้งแต่ตอนอายุ7 ขวบครับ
7 ขวบตอนนี้
23ครับ
23แล้วนะฮะก็นอนกอด skateboard ทุกคืนนะฮะ
<laughs> ไม่ครับไม่
อ่ะแล้วเริ่มต้นสนใจในกีฬาชนิดนี้ได้ยังไง
พอดีพี่ชายผมเล่นก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็เอาของพี่ชายมาเล่น แล้วโดนพี่ชายด่า
แล้วไงมันเกิดความแค้นอยู่ในใจว่าเราต้องเก่งกว่าพี่ชาย
แล้วก็ แม่ผมก็เลยให้แบบว่าแม่ทะเลาะกันนะครับก็เลยซื้อ
อ่าฮะก็เลยซื้อให้ใหม่อ๋อแล้วพี่ชายเล่นเก่งไหม
ให้ ก็ตอนนี้ก็ทำงานไปแล้วครับ
ทำงานไปแล้วแต่เราก็ยัง
เล่นอยู่
หลงรักในกีฬาชนิดนี้อยู่
<laughs> ครับผม
แน่นอนว่า skateboard เนี่ยเป็นกีฬา extreme มันจะต้องมีการหกล้มมีอุบัติเหตุบ้างเคยเกิดกับตัวกันบ้างไหม
เกิดครับ
มีหนักๆบ้างไหม
ก็ล่าสุดก็2 ปีที่แล้ว หักกระหลุดครับ
หักหลุดพร้อมกันด้วย
ครับผม
โอ
ก็ใส่เหล็กอยู่ตอนนี้พี่
้ อ่าฮะ โอ้อันนี้เป็นการแข่งขันหรือว่าเป็นการซ้อม
เล่นครับ
ซ้อมเล่นปกติโอ้ไม่ใช่การแข่งขันด้วยเสน่ห์ของ
ใช่ครับ
skateboard อยู่ที่ตรงไหน
เสน่ห์มันสามารถไปได้ทุกที่
อ่าฮะ
ยกเว้นที่ที่มีน้ำมันไปไม่ได้พี่
เล่นในทรายได้ไหม
ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ที่จะเล่นครับ
เดี๋ยววันนี้ให้เล่นกับทราย
<laughs>
มันคือสามารถพาเราไปได้ทุกที่และสามารถพลิกแพลง ท่าได้ตลอดเวลา
ก็อยู่ที่ความคิดของเราพี่เพราะว่าสเก็ตบอร์ดมันจะมีพื้นฐานของมันอยู่แล้วใช่ไหม
อื ม อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เสน่ห์ของมันคือมันทำให้เรากับ
อืม
skateboard เป็นตัวเราเองอ่ะ
อ
อันนี้คือเสืน่ห์มัน
มสามารถรวมตัวเองกับ skateboard ให้เป็นหนึ่ง
ใช่ครับ เราสามารถบังคับมันได้ครับ
นี่ดูไอรอนแมนเยอะ <laughs> ยอมรู้
<laughs> เรื่องจริงพี่
skateboard อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยอ่ะแต่ก็ถูกต้องนะเวลาที่เราจะ เล่นกีฬาชนิดหนึ่งให้ดีเนี่ยเราก็ต้องรวมเป็นหนึ่งกับกีฬาชนิดนั้นด้วยอ่ะ เข้าคำถามต่อไปใช้เวลาเล่นนานเท่าไหร่กว่าจะไปลงทำการแข่งขันรายการแรก
โอ้โหสมัยก่อนครับ
ตอนนั้น7 ขวบ
7 ขวบ ผมครั้งแรกผมไปเล่นงาน X Games Junior เลยอะครับ
อ่าฮะ กี่ขวบตอนนั้น
ประมาณ 10 ขวบครับ
อ๋อก็เริ่มเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว10ขวบแล้วผลการแข่งขันรายการแรกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยได้ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์ครับ
มีตื่นเต้นไหมรายการแรกจำความรู้สึกได้ไหม
เอามีแล้วครับ ก็เหมือนว่าแค่อยากจะเล่นสนามอะพี่เมื่อก่อนสนามมันมีเฉพาะแค่งานแข่งอะครับ
อื
สมัยนี้โชคดีมากที่มันมีเป็นหลักเป็นแหล่งครับ
ม สมัยก่อนนี่คือมันหาเล่นยากนะสนามที่
ก็ต้องทำกันเองครับ
ดีๆอย่างเงี้ย พูดถึง รายการการแข่งขันที่ผ่านมาหน่อยว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยไปแข่งที่ไหนแล้วก็มีผลงานยังไงบ้าง
ก็ที่ได้ที่หนึ่งก็ที่ขอนแก่นนะครับสิงห์งานสิงห์
อือ อ๋อ มีอีกไหมมีรายการไหนอีกไหม
แล้วก็มีที่โฟร์เฮาส์ครับได้ที่สองครับ
อืเล่นในน้ำเลยโฟร์เฮาส์หรือไง
เล่นเล่นข้างนอกครับ
อ๋อตกใจอ๋อเป็นงานเดียวกัน
แต่เป็นงานเดียวกันพี่
พูดถึงรายการที่เราประทับใจมีไปแข่งที่ไหนแล้วเราประทับใจบ้าง
ไปแข่งที่ไหนแล้วประทับใจบ้าง
แมตช์ที่แบบ
ก็
ประทับใจสุดอะเอาประทับใจสุดในชีวิตเลย
มีปี2000 2000 2009 2010อะครับ
อ่าฮะ รายการอะไรครับ
สิงห์เหมือนกันครับ
สิงห์
ได้ที่หนึ่งพี่
แข่งที่ไหน
แต่เป็นรุ่นสมัครเล่นซีคอน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นงานแรกที่เหมือนแบบว่า ได้รางวัลเยอะที่สุดแล้วก็ได้ประกันมาช่วยชีวิตเรา
อ๋อ ทำไมเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เขาแจกประกันครับ
อ่าฮะ
ให้500,000พี่
อ่าฮะ
หลังจากนั้นผมหักตลอดเลย
อ๋อ พี่ไปเอาประกันออกใช่ไหม
<laughs>
เพื่อจะไม่เกิดอุบัติเหตุ รายการนั้นแล้ว โอ้ก็2000ก็หลายปีมาแล้วเนาะ
อ่าครับ
อ๋อเรียกได้ว่าเป็นรายการที่ประทับใจที่สุดเนาะให้การพูดถึงเรื่องราวของกระแส กีฬา skateboard หน่อยว่าตั้งแต่สมัยก่อนที่เราหัดเล่น skateboard เนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยมันมีความพัฒนามันมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง
มันวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปมากเลยพี่
อืม
ถือว่าดีขึ้นครับ
อืม
ก็ที่มันดีเพราะว่ามี social network ด้วยครับ
อื
เพราะว่าถ้าเมื่อก่อนจะเสพท่าจะเสพอะไรก็ต้องซื้อม้วนเทปก็
อ่าฮะ ต้องซื้อเป็นวิดีโอ
วิดีโอมาดูครับมาแกะแต่เดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่คือเล่นแป๊บหนึ่งกระโดดลอยได้แล้วแต่สมัยผมคือเป็นปีกว่าจะกระโดดได้
อ่าฮะอ่าฮะ กลุ่มคนเล่นเป็นไงบ้าง
กลุ่มคนเล่นเยอะขึ้นครับสถานที่เล่นเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ อืม
สถานที่อุปกรณ์การเล่น
อ่าฮะ
สนับสนุนดีขึ้นแต่ก็ยัง
ทุกอย่างพัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นแต่ก็ยังไม่แบบนิดนึงพี่
อืม อ่า
ยังไม่แบบว่า
มัน ไม่
skateboard ยังไม่แบบ
สำหรับในเมืองไทยเนี่ยมันก็ยังไม่สุดเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ
นะแล้วพูดถึง ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันล่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่เราไปแข่งแรกๆเนี่ยมันมีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันเยอะเหมือนปัจจุบันไหม
ก็ เมื่อก่อนปีหนึ่งก็จะมีประมาณ4-5 งานนะครับ
อ่าฮะ
แต่สมัยนี้ปีอาทิตย์เดือนหนึ่งมีทุก
อ่า
ทุกอาทิตย์เลยครับ
อืม
ถือว่าคนสนใจมากแล้วก็
แล้ว เราอ่ะไอ้ทุกอาทิตย์เนี่ยเรายังไปแข่งอย่างนั้นอยู่ไหม
ไม่ค่อยแล้วพี่
อ่าฮะ
ผมแบบว่า เล่นในการแบบว่าถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ทำสื่อครับ
น่าสนใจน่าสนใจเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราค้างเรื่องของการทำสื่อการถ่ายวิดีโอไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้กันตอนนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซันโว